ไปค่ะเพื่อนๆ เก็บเห็ดนางรม หรือเห็ดนางฟ้าเยอรมันนะคะ คลิปที่ 2นะคะเพื่อนๆจ๋า โอ้ยบรรยากาศนะนี่ น้ำหมอกนะคะทุกคนจ๋าหมอกลงเพียบเลยนะคะ ตอนนี้บ่ายโมงแล้วนะคะ แต่ว่าหมอกยังเต็มอยู่เลยนะคะ ทุกคนจ๋าไปค่ะ ไปเลยจ้าเพื่อนๆไป เราไปเก็บเห็ดนางรมรอบสองกันเนาะ มาค่ะเพื่อนๆถึงขอนแล้ว ต่อได้คลิปสองนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋านี่จ้ะ เอาถุงมาเด้อจ้าเพื่อนๆจ๋านี่ มา ขอเวลาตั้งท่าหน่อยนะคะทุกคนจ้ามาค่ะ ลงมือกันเลยเนาะนี่ <laughs> นี่ นะ โอ้โอ้โอ้ร่วง โอ้ตาย ฝนก็จะตกนะคะ หิมะเริ่มร่วงแล้วทุกคน ทำเวลาค่ะเพื่อน นี่นะคะเพื่อนๆจะให้เพื่อนๆดูจีเล็ก ๆ ที่เขากำลังเกิดนะเนี่ย เนี่ยค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ เห็นไหม อันนี้อีกสักอาทิตย์หนึ่งนะถึงจะเก็บได้เนี่ยค่ะเพื่อนๆนี่ ปีที่แล้วไม่มีนะท่อนนี้ ปีนี้ออกเพียบเลย อันนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะคะ เพื่อนๆจ๋า โอ้ย เขาจะตัดง่ายมากเลยนะคะเพื่อนๆหรือว่าถ้าเราจะแกะเอานะถ้าเราไม่มีมีดเนี่ยเขาก็จะหลุดง่ายนะคะต้นอันเนี้ยเนี่ยต้นอันเนี้ย เล็กๆนี่เราก็จะเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บใหม่ เราก็จะเลี้ยงเขาไว้นะคะเพื่อนๆจ๋า นี่นะคะ แกะง่ายนะนี่ แต่ว่าถ้าแกะงี้ก็เดี๋ยวก็จะมีดราม่าอีกนะคะเพื่อนๆจ๋าว่าสปอร์เขาจะหลุดไปอะไรเงี้ยเขาจะไม่หลุดหรอกค่ะเพื่อนๆถ้าเขาจะเกิดนี่เขาก็จะเกิดตลอด อยู่แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ อันนี้ก็เก็บเอาไปด้วยเลยก็ได้ อันนี้ทิ้งไว้ก่อน เล็กๆนี่ทิ้งไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า รุ่นนี้ก็จะทิ้งไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆเนี่ยรุ่นเนี้ยเนี่ยนะรุ่นนี้ก็จะทิ้งไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวอีก 4-5 วันค่อยมาเก็บใหม่เนี่ย เสียงเครื่องบินจ้าเพื่อนๆโพดโพบอกโมมาแตงเครื่องบินก็ได้ เพราะว่าอยู่ใกล้สนามบิน มีน้องถามนะว่าขามันเป็นยังไงนะขามันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะขาเห็ดนางรมนะจ๊ะเนี่ยเพื่อนๆขอนนี้มี2สายพันธุ์จ้ะ บ้านเราเขาก็จะเรียกเห็ดนางรมภูฐานเนาะ ที่จะเห็ดโอ้ยตายแล้วอันนี้ตัดเขา เห็ดนางรมที่ จะเป็นสีดำๆเนาะบ้านเราแพงมากนะแบบนี้ เก็บเอาไปตากแห้งนะเพื่อนๆโอ้ยเนี่ยเสียดายมากเลยจะตัดยังไงเนาะ ทั้งล่างทั้งบนเอายังไงดีเอาโง่นนี้ก่อน ข้างบนนี่เก็บไว้ก่อน ตัดขาด้วย หนัก จริงๆไม่อยากจะทำลายเขานะ เพราะว่าเขายังมีลูกเล็กๆอีก โอ้ยดูขา เพื่อนๆจ๋า นี่เพื่อนๆเห็นขาไหมเห็นขาไหมเนี่ยขาเห็ดนางรมเนี่ยใหญ่มากนะเนี่ยทุกคนเนี่ย เฮ้ยขาขาวอวบ มีคนถามว่า มาเดินในป่าคนเดียวไม่กลัวเหรอไม่กลัวนะเพื่อนๆ เพราะว่ามีคนเขาออกมาเดินกับหมาเดินเล่นอะไรเงี้ย อันนี้ถูกจับไปซะแล้วไม่รู้จะโตหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราจะข้ามไปตัดฝั่งทางนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าเนาะเป็นแถวเป็นแนวไปเนาะ ขวัดเอาเลย ฝนมันตก ฝนมันตกใส่ นะ ขา ป๊าด ขา ขาเนี่ยจะเอาไปต้มยำ ขากล้องมันก็ตั้งลำบากนะครับเพื่อนๆ มันโงย มันโงยหลายเด้อ นี่ โอ้ย นี่ อยากเก็บให้เพื่อนๆเห็นนำกัน แต่ว่าขากล้องมันตั้งยากนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่อะไร มันไม่มีตำแหน่ง มันไม่มีตำแหน่งที่จะให้ตั้งขากล้องที่ว่าจะให้ดูชัดๆอะนะ เนี่ย เพื่อนๆก็จะมันไม้มันมือนำกันเด้ มาเด้ มาเก็บเห็ดนางรม มาเก็บเห็ดนางรมด้วยกัน เนี่ย อยากให้เห็นเหลือเกินนะ เวลาบิงี้ ขอนไม้มันขวางอยู่นะเพื่อนๆ นี่ ไม่สามารถที่จะเก็บได้ถนัด หรือว่าตั้งกล้องนะเพื่อนๆ นี่นะ นี่ เดี๋ยวเอาวางไว้นี่ก่อนนะเพื่อนๆ รุ่นนี้ก็จะเก็บเอาไว้ก่อนดีกว่า แต่ไม่รู้ว่าเขาจะรอดหนาวหรือเปล่านะ นี่เขาคนละสายพันธุ์นะคะเพื่อนๆดูสีเขานะ อันนี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง อันนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งด้วยจ้าเนี่ย นี่ อันนี้ภูฐานแท้ๆเลยจ้ะสีนี้ เห็ดนางรมสีเทา ไปเดี๋ยวเราไปเก็บตรงนู้นกัน อันนี้ก็คือ นางรมสีเทาจ้ะเพื่อนๆนี่ มันมีสองสี สองสีอยู่ของเดียวกันนะ มีน้องๆถามมานะคะ เรื่องขาเห็ดเนาะฟ้าก็จะบอกอีกรอบหนึ่งนะคะ บอกไปแล้วคลิปก่อนนะ แต่อันนี้ก็จะบอกอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ขาเขาก็จะเป็นประมาณนี้เนอะ จริงๆแล้วเขาก็จะไม่มีคู่เหมือนนะคะ เห็ดนางรมเนี่ย นี่ เนี่ย ขาเขาอย่างเงี้ย แต่อันนี้มันยังเล็กอยู่นะ นี่จ้ะเพื่อนๆดูเด้อ ตัดขาเห็ดหน่อยจ้ะเพื่อนๆเอ้ย เพราะว่าเอาไปหมดนี่นะ มันก็จะหนัก ขากล้องก็ได้ ตั้งตรงไหนก็ไม่ได้งวย หนาวมากเลยเพื่อนๆเอ้ย มือไม้ไม่มีความรู้สึกแล้ว หั่นมาเลย เล็กอัดหน่อย ติดตามมาด้วย กินอร่อยนะรุ่นนี้เนี่ย ต้มยำ โอ้โห ไม่ต้องนั่นเลยนะเพื่อนๆใส่ไปเป็นดอกๆนี่แหละ ไม่ต้องผ่า ครั้งแรกในรอบปีนะคะทุกคนจ้ะ ปีนี้ออกล่าหน่อย ปีที่แล้วออกตั้งแต่วันที่8 ธันวา เหมือนเนื้อเลยค่ะทุกคน เขาบอกว่าเอาไปลาบอร่อยไม่เคยสักที เดี๋ยวจะลองลาบดู เดี๋ยวไอ้ที่เหลือๆไว้นี่นะ เลิกงานต้องรีบมาเอานะคะทุกคน เดี๋ยวมันจะอันนั้นหมด เดี๋ยวมันจะแก่ แก่เร็ว เดี๋ยวคริสต์มาสเนี่ยหิมะตก ตายอีก ต้องมาเก็บก่อน ตัดออกไปบ้าง เพราะว่าเวลาหอบกลับบ้านนะทุกเพื่อนจะหนักมากกว่าจะถึงบ้านก็หลายโลอยู่เด้ นี่ เดี๋ยว อันนี้ปล่อยไว้ไม่ได้นะเพื่อนๆ โอ้ยหลุด ปล่อยไว้เดี๋ยวแก่ เก็บก่อน อันนี้ก็เหมือนกัน ไหนดูอันนี้ นี่อันนี้ก็เหมือนกัน ปล่อยไว้ไม่ได้ เดี๋ยวมาไม่ทันแล้วแก่ เอาไปเลย โอ้เหนียวอีก อ๋อ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแก่ค่ะเพื่อนๆ กว่าเราจะมาก็อีกหลายวัน เอาไปเลย นี่ อันนี้ก็ให้เขาอยู่ไปก่อน อีกสัก 3 วันอะน่าจะเก็บได้นะคะเนี่ย พวกนี้ นู่นนะ นู่นไปนู่นเลยนะคะเพื่อนๆ เต็มขอน โชว์เฉยๆนะคะเพื่อนๆจ๋า อยากโชว์ค่ะ ให้โชว์หน่อยเด้อเพื่อนๆจ๋า บางคนก็คอมเมนต์มาด่านะว่าจะโชว์ทำไม อะไรเนี่ย เก็บรีบเก็บไปเลยจะได้กลับบ้านอะไรประมาณเนี้ยเนาะ ค่อยก็อยากโชว์เด้อเนี่ยดูสินะ โอ้โห ดูนะ อันนี้ นี่ เดี๋ยวอันนี้เอาไปด้วย เพราะว่าเดี๋ยว เนี่ยกำลังโผล่ออกมานะ ตามซอกตามมุม ไปค่ะเพื่อนๆกลับบ้าน ฝั่งทางนี้ก็ยังมีอีกเยอะนะคะ นี่ ยังมาเก็บได้อีกหลายรอบนะคะเพื่อนๆขอนี่นู่นนู่นนู่นก็มีอีก ไปไปเพื่อน พากลับบ้านแล้วเด้อ หนาวมาก มือไม้เย็นชาไปหมดแล้ว ดูบรรยากาศข้างบนนะ นู่นมีแต่หมอกจ้าทุกคน วันนี้ไม่ได้ทำงานก็เลยพาเพื่อนๆมาเนาะ โอ้ย ขากล้องค่อยก็โงยไปโงยมา โอเค เจอกันที่บ้านนะคะเพื่อนๆจ้า